ขอบคุณความทุกข์ทั้งหลายที่มาสั่งมาสอนให้วันนี้ชีวิตยังมีอยู่เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ความดับแห่งทุกข์ก็ย่อมมีแน่นอนมอนทางที่จะดับทุกข์นั้นมีเล้วพระพุทธเจ้าตัดไว้อรยิยมรมีองแปดออกมาเป็นรูปสินสมาธิปัญญาจากแปดย่อลงมาสามส่วนคารวะ่านสิน ภาวนาญาโยมเริ่มต้น้วยการทำการคือสิงตัวแรกก็มาถึงห่วงน้ําใหญ่ในอริยธรรมคือภาวนาส่วนพระเริ่มต้นโดยสิก็มาสู่สมาธิป,ปัญญาสมาธิกับปัญญานั้นคือตัวภาวนาสรุปแล้วทั้งเราส่วนที่เป็นพระและเป็นชาวบ้านมาบรรจบพบกันที่ภาวนา ถ้าสมาธิก็คือสมถภาวนาถ้าปัญญาก็คือวิปัสนาภาวนาเพราะนั้นคำว่าภาวานาอันเดียวมันมันรวบทั้งสมถาะาและวิปัสนาคือรวบทั้งสมาธิและปัญญาโยมเริ่มต้นเดยการให้ทานการให้ทานนั้นก็คือขัดวางของหนักมันแบกแบกหลายก็เลยขัดว่างไม่ได้ก,ก็จกจกเทระเล็กเทระน้อยพอเพราะอะเา แต่วันมาจำสิ่งททานมากทานลูกไว้บ้านทานหลานไว้บ้านทานคัวทานเมียทานรายได้รายเสียแต่พระสงฆ์ของเจ้าเนี่ยเริ่มต้นโดยสินงพ่อพันทานหลายทานได้สมเนี่ยมีเมียกับทานเมียมีลกทานดกทานเม็ดมาสมักเป็นคนทกนุ่งผ้าตามพื้นยังมาสอบไปหอหาคอทานกิน